ลำซี่เมื่อคืนนี้บอกงานที่สารคาม ก็ต้องงานอะไรปกติไปแสดงมาทุกที่คนเต็มทุกที่ คนมวนทุกหม่องแม่นคนหน่อยคนหลายกับมวนนำหมอลำกับบึมบึมบึมคู่จุนนี่พยายามไปแล้ว ทุกคนสนุกสนานหมด <coughs> เมื่อคืนนี้ปรากฏว่า เพิ่นจ้างไปมันเป็นงาน ปิดวิกสังกะสีเก็บสังกะสี ก็ปกติทั่วไปไม่มีอะไร ก็เครื่องปั่นไฟมีปัญหาช่วงต้นๆอันนี้ต้องบอกกับเครื่องปั่นไฟเหมือนมันสตาร์ทไม่ติดก็เลยมีการแก้ไขปัญหากันไปก็จบไป วันนี้พอแสดงไปแล้วแสดงว่า3 ทุ่มเหลียดนิดๆก็ลองเพลงเรียกคนอย่างเขากันแสดงปึ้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 งไป แสดงเสร็จปั๊บ แสดงไปอีกไปอีกไปอีก ข้าวหนึ่งบอกเป็นเพื่อการใครก็ว่าเพื่อการบัวใครบ้าน บอส ผู้จ้างเฮา เสียไปใส่ผู้ดีมาสั่น เฮ้ยมันแม่นบ่ล่ะ ผู้จ้างเฮาเนี่ยเสียไปใส่เขามีสัญญาอยู่บัตรประชาชนเขาก็มี บัตรมันก็มีเบอร์ทุกคนแม่นตีรูปภาพมันก็มีเบอร์มันตีหนีไปใส่มันหนีดอกมันเป็นคนบ้าปีแม่นตีมันเป็นคนบ้านบ้าปีอันมีแม่นตีผู้จัดนี่ แล้วเคยจ้างเขาเพราะเคยจ้างหลายรอบแล้ว เคยจ้างหลายรอบแล้ว มองเขาที่ศูนย์นี่ เคยจ้างหลายรอบแล้ว เคยจ้างหลายรอบแล้ว จ้าง ไปรอบหนึ่งรอบสองก็จ้างไปฮอดเสี่ยวผู้ข่อยไปลงกับผู้เกียรติ แต่ผู้ข่อยมีการมัดจำมีการมัดจำทุกครั้งเวลาจ้าง มัดจำทำสัญญาขนาดมีสัญญาเลยนี่ ขนาดมีสัญญา แสดงไปถึงประมาณ5 ทุ่ม 4 ทุ่มเกือบ5 ทุ่ม5 ทุ่มกว่า อันน้องเบนซ์ที่เป็นตากล้องของพี่รักพี่แดงก็ถ่ายรูปลงกลุ่มมาปึ้ง เอ้า ผู้จัดหาไปใส่ตู้ขายตั๋วไหม ตู้ขายตั๋วไปพี่น้อง ลูกเดี๋ยวเขาอยากเปิดรวยเบิ้งได้ปะ ปกติอีช่องเนี้ยมันจะมีคนนั่งอยู่ในตู้ หายไปเลยเมีย หายไปเลยเมียอะไรนี่ ปกติตู้มันจะเวลาเขามันจะมีคนขายบัตรตัวนี้ใช่ไหมมันจะมีคนขายบัตรในตู้นี้ใช่ไหม5 ทุ่ม หายไปเลยเมีย มีแต่เก้าอี้เมีย คือมีแต่เก้าอี้ ฉันตลกมาก ฉันไม่ได้ตกใจแต่ว่าทีมงานฉันตกใจเพราะฉันคือสำหรับผมอะผมไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะว่า ถ้าเรื่องนั้นทองนี่ผม ยังไงผมก็แฟร์อยู่แล้วผมใจอยู่แล้วถ้า คนจัดงานนี้ ขอได้ว่าป้าที่โท ร้องของบอกงูจักไงไปแล้ว งูจักกับพลังตัวเกี่ยวไม่ใช่ไงไปแล้ว แล้วฉันก็มีรูปคุณอยู่ด้วย ฉันมีรูปหน้าตาหลักฐานเกี่ยวกับคุณหมดทุกอย่าง คราวหนึ่ง ตำรวจมาสั่งเลิกวันนี้ ตำรวจติดต่อผู้จัดงานก็บ่ได้ติดตำรวจติดต่อประสานงานไปว่าตำรวจก็ว่าไม่เห็นผู้จัดนั้นเลิกตำรวจว่า เอ้า แล้วคนมาเบิ่งอยู่หน้างานเด็กว่าขายตัวให้เขาพันกว่าคนเต็มอยู่นั่งเต็มตัวมันขายตัวพี่นะ คนเต็มไปหมด เฮ้ย แล้วคนดูคุณได้วิธีแต่ทำไงอ่ะตำรวจสั่งเลิก ต้องเล่นต้องเลิกภายใน5 นาที 10 นาที ก็เลยว่า อันเอาสีเด้อครับคนทุกตำรวจผมกับบ้านเนี่ยเงินด้วยกัน ผมกับงงกันผมจะหายไปใส่ ให้ผมเล่นแค่20 นาทีเดี๋ยวบอเพิ่นกับว่าเอาโอเคเอาเข้าใจ20 นาที ก็ว่า CFL เล่นไปเรื่อยๆนะเพราะว่า FC เขาคือผม คือตามจริงอ่ะผมไม่ได้ขึ้นนะซ้ำข่าวใส่ส่งเขาสั่งเลิกใส่ส่งปุ๊บปั๊บก็ขึ้น ที่ขึ้นไปร้องเพลง พอขึ้นไปแล้วรอในสองเพลง คือเดนยูริยอมันบักยูริกับพันขึ้น น้องลีโอน โอ๊ยผู้ใดเนี่ยพัดขึ้นจะคน เห็นได้ระบาดนี่เฮ้ายูริขึ้นเลยลูก ยูริขึ้นเลย ขึ้นหมดทุกคนให้เขาเห็นหน้าก่อนไม่งั้นเขาจะด่าเราว่าเรามาแสดงแล้ว จ่ายเงินมา100 กว่าบาทไม่ได้ดูแค่นี้หรอ ซึ่งมันไม่ใช่ความผิดของเราแหมเราเป็นผู้รับจ้างเป็นแสดงแหม เรียกมาอยากมาอธิบาย ให้ <coughs> FC ฟัง